สร้าง Living Will ของตนเอง ฉบับออนไลน์ได้ง่ายๆ เพียงเพิ่มเป็นเพื่อน Line OA กับชีวมิตร โดยการพิมพ์ @cheevamitr หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ หลังจากเป็นเพื่อนกับชีวมิตรแล้ว หน้าแชทจะปรากฏแถบเมนูด้านล่าง ให้คลิกที่เมนู
ทำหนังสือแสดงเจตนาหรือ Living Will
หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าจอข้อกำหนดและเงื่อนไขในการใช้งานแอปพลิเคชันของชีวมิตรขึ้นมา เมื่อศึกษาเงื่อนไขแล้วให้กดยอมรับ ระบบจะให้ผู้ใช้งานสมัครสมาชิกก่อนเริ่มทำหนังสือแสดงเจตนาหรือ Living Will เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้กดถัดไป ระบบจะปรากฏหน้าจอให้ผู้ใช้งานใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อรับรหัส OTP เมื่อผู้ใช้งานใส่รหัส OTP ที่ได้รับและกดตกลง ระบบจะปรากฏหน้าจอให้ผู้ใช้งาน
กำหนดรหัสผ่านและยืนยันรหัสผ่าน
เมื่อกดปุ่มเริ่มต้นใช้งาน ระบบจะปรากฏหน้าจอเมนูให้เลือกเมนูทำหนังสือแสดงเจตนาหรือ Living Will เมื่อศึกษาเงื่อนไขและนโยบายในการใช้ข้อมูลหนังสือแสดงเจตนาหรือ Living Will และแผนการรักษาแล้ว ให้กดยอมรับ หลังจากนั้นใส่รหัสผ่านที่ได้ตั้งเอาไว้ ระบบจะให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติม หากผู้ใช้งานมีข้อมูลการบริจาคร่างกาย อวัยวะ หรือดวงตา ก็สามารถเพิ่มข้อมูลการบริจาคได้ หากไม่มีให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ หลังจากกรอกข้อมูลครบถ้วน กดยินยอมให้เก็บและบันทึกข้อมูล ระบบจะปรากฏหน้าจอสำหรับกรอกข้อมูลแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษาในช่วงสุดท้ายของชีวิต ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลทั้งหมดให้ครบถ้วน ผู้ใช้งานต้องยืนยันตัวตนด้วยลายเซ็น เมื่อลงลายมือชื่อเรียบร้อย ให้กดบันทึกข้อมูล ระบบจะปรากฏหน้าจอสำหรับกรอกรายละเอียดการมอบอำนาจ ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลทั้งหมดให้ครบถ้วน ในส่วนของพยานจะมีหรือไม่มีก็ได้ หากไม่มีสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึกข้อมูล หลังจากนั้นหน้าจอจะปรากฏข้อมูลหนังสือแสดงเจตนาหรือ Living Will ของผู้ใช้งาน โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกส่งอีเมล หรือแก้ไขข้อมูลได้ตลอดเวลาที่ต้องการ หากผู้ใช้งานต้องการหนังสือแสดงเจตนาหรือ Living Will เป็นเอกสารให้กดส่งอีเมล หลังจากนั้นให้ใส่อีเมลที่ต้องการให้ระบบจัดส่ง และรอจนกว่าจะมีข้อความขึ้นว่าส่งอีเมลเรียบร้อย ผู้ใช้งานจะได้รับอีเมลหนังสือแสดงเจตนาหรือ Living Will ในรูปแบบ PDF โดยต้องใส่รหัสผ่านทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยในการเปิดเอกสาร เพียงเท่านี้คุณก็จะได้หนังสือแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษาในช่วงสุดท้ายของชีวิตหรือ Living Will มาเก็บไว้แล้วค่ะ